ดูนะครับความสูง
Die Kamera nicht mehr an.
เดินขึ้นไปได้อีก
นี่ก็ทางลงครับที่เรา
An!
สำหลังคาบ้านนี่แหละความสูง
An!
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พบกับ Yo R9T นะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาวัดความเร็วกันหน่อยนะครับ แต่ไม่ใช่มอไซค์นะครับ วันนี้เราจะมาวัดความเร็วกันด้วยกับหิมะครับ เดี๋ยวจะพาไปเล่น เพราะวันนี้หิมะเยอะ อากาศก็ดีหน่อย มันจะสนุกได้ เราต้องรอเด็กๆครับ เดี๋ยวรอเด็กๆมาก่อนนะครับ ถ้าไม่มีเด็กมันจะไม่สนุกนะครับ สวัสดีครับ ชอบเหรอ
เออมันชอบดู เดินเล่นกันน้ำอ่ะ
วันนี้ก็มาเจอเด็กๆแล้วนะครับเดี๋ยวอันนี้เป็นน้ำแข็งนะครับ
เป็นแล้ว
เป็นแม่น้ำนะครับ
ปกติเป็นแม่น้ำตรงนั้น
แต่รู้สึกว่า
ลงได้ลงได้เขาเล่นอยู่เมื่อวานนี้
โอ้เสียงมันก็เกินไม่ไหวอะ เด็กมันลงได้แต่ผู้ใหญ่ชักไม่ไหวฮะ เดี๋ยวจมขึ้นไม่ได้
Das ist nicht mal tief.
น้ำมันก็ไม่ลึกแค่นี้เอง
โอ้โหมันไม่เลือกกันมันก็เย็นตีนเนี่ยแล้วตกเข้าไปแล้ว หมดหนุกเลยอะ
เจอให้เขาก็เยอะถือยาลงไป
เราจะเดินไปภูเขากัน ภูเขาข้างหลังไง
คนเล่นกันเต็มเลยนะ
สูงเปล่า
ก็โอเคสำหรับเด็กแล้ว สูงกว่านี้ก็แม่งชน ต้นไม้อะ
เหรอ
ลงมาแรงอะ
Ja, keine Kamera dann ja was. Auf die Plätze, fertig, los! Schubst doch!
Warte doch noch.
Aber man sieht nicht
Doch, doch, sieht alles. Hier auch gehtเลย
Ja, okay, ja. 1, 2.
Ja, 2, 3.
1, 2.
เอากลับมาไง กี่เลย
Drei.
Los!
Alleine rutschen.
Ja, natürlich. Du bleibst hier, ich komme eine Runde. หลบดิเดี๋ยวป้าลงไปดิ มา จับด้วยพี่
โอเค
ขาขึ้น
ขาขึ้นแล้ว
เอานอนเอ็นหลังหน่อย วู้ฮู้ เฮ้ยเห็นเราบ้านอ่ะ
เห็นดิ
เฮ้ยปัก
เฮ้ย
One, two, three, come on! Come on, come on. ผมบอกให้ดึงไว้ก่อน ไปเลย โดนหิมะไง นอนเลยแชมป์มึงเสร็จเอานอนกิ้งเลย เจเจมึงตาย เจเจมึงตาย เอาใส่ในหมวกอีกไปหาเนี่ย อีน้ำลายไหล
อ่ะครับได้ภาพแล้วสุดท้าย เล่นสนุกมากครับ
น้ำ เต็มหน้ากูเลย